ก่อนจะไปชมคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอเตือนแล้วก็ต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่านี่เนี่ยจะมีการด่าปืนที่มีชื่อว่า M โฟร์ นะครับใครที่รักปืน M โฟร์ นะครับผมเตือนแล้วนะผมจะเล่นในสองโหมดนะครับนั่นก็คือ MP แล้วก็ BR นะครับทุกคนซึ่ง MP ผมยอมรับตรงๆนะครับว่ามันห่วยมากห่วยแตกเลยนะครับเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับ
It tastes good like soul food. Parked up outside in the old school.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอิดนะฮะในวันนี้มาอยู่เกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับภายในวันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิคการแต่งปืน M โฟร์ กันนั่นเองนะครับผมเพราะว่า skin ตัวนี้เนี่ยกลับมาขายอีกครั้งแล้วนะครับผมสำหรับ skin กีตาร์กับ skin ชาวล็อกนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งบอกเลยว่า skin โคตรเท่โคตรสวยนะครับทุกคนแต่ปืนมันก็กากอะเนาะ ก็ต้องทำใจยอมรับนะครับ เพราะว่ามันเป็นปืนเก่านะ มันอาจจะสู้ปืน meta ไม่ได้นะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมของแต่งกันเลยดีกว่าว่าเจ้า M โฟร์ เนี่ยผมจะแต่งอะไรกันบ้างนะครับทุกคนก็ไปรับชมกันเลยครับ ของแต่งคร่าวๆของ M โฟร์ ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนผมเน้นในเรื่องของซูมไวนะครับทุกคนเพราะว่าเจ้าปืนนี้เนี่ยมันแรงดีดค่อนข้างที่จะน้อยนะครับมือใหม่เล่นได้นะครับทุกคนคือมันนิ่งมากๆเลยนะครับของแต่งลำกล้องปืนผมใช้เป็น เอ็ม ไอ พี Light Barrel Shot นะครับผม Stock นะครับ No Stock หรือว่าไม่ติดพันท้ายนั่นเอง Laser เอ็ม ไอ พี Laser ห้า เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ magazine สี่สิบ round Extended Mag นะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ grip หลังผมจะใช้เป็น Triple Grip Tap นะครับทุกคน ก็ก่อนจะไปเริ่มเล่นกันนะครับ ผมก็ต้องขอย้ำอีกทีนึงนะครับ ว่าเจ้าปืนนี้เนี่ยความเป็นจริงแล้วเขาไม่มีใครเล่นกันนะครับ ทุกคนก็คือมันห่วยมากๆเลยนั่นเองนะครับ คือมันสี่นัดตายประมาณ สี่ถึงห้า นัดตายนะสี่นัดก็ทำได้นะครับ ถ้าโดนหัวนะครับทุกคนแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นห้านัดตายนะครับคือ damage ของมันค่อนข้างที่จะเบานะครับลั่นก็ไม่ได้ลั่นเร็วอะไรมากมายนะครับ มันค่อนข้างที่จะแบบ แย่ครับทุกคน เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับ ก็เข้ามาอยู่กันในเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ตาแรกเป็น Nuketown Hardpoint นะครับผม ในตอนแรกเนี่ยผมจะเล่นใน rank ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ แต่ผมก็ลองเอาไปเล่นใน rank แล้วนะครับ ผลสรุปก็คือมันไม่ไหว นะครับ อันนี้ผมพูดตามตรงเลยว่ามันไม่ไหวนะครับ M โฟร์ ใน rank นี่คือแบบ นะไปเล่นปืนอื่นซะดีกว่านะครับทุกคน คือสำหรับมือใหม่นะครับเล่นได้เพราะเนื่องจากว่าเจ้าปืนนี้เนี่ยคุมง่ายนะครับผมแรงดีดเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าดีดน้อย นะครับผม ส่วนเรื่องของ damage เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเบา นะครับประมาณ สี่ถึงห้า เม็ดนะครับถึงจะตายนะครับผม ส่วนเรื่องของการลั่นนะครับผมก็มองว่าเออมันก็ลั่นค่อนข้างที่จะไม่ได้เร็วแล้วก็ไม่ได้ช้ามากจนเกินไป อันนี้ก็ลั่นแบบปกติเลย นะครับทุกคน ส่วนเรื่องของ skin นี้เนี่ยมันสวยอยู่แล้วนะก็ ก็ถ้าใครชอบ M โฟร์ นะครับอันนี้ผมแนะนำให้ไปเล่นใน BR ซะมากกว่า นะครับเพราะว่าใน MP เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกากเลย นะฮะแต่ใน BR เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับถือว่าเป็น meta เลยนะใน BR เนี่ย โอเค คือถ้าสมมติว่าผมเนี่ยแต่งแบบว่า ความ อันนี้คือแต่งแบบซูมไวนะครับ แต่ถ้าผมแต่งในเรื่องของแบบว่า เพิ่มระยะอะไรพวกนี้เนี่ย มันจะแย่ไปกว่านี้อีกนะครับทุกคนก็คือมันจะซูมช้าไปเลย แล้วมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันแย่ลงไปมากเดิม เพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยเออเอาให้มันเป็นแบบว่า ซูมไวไปทั้งหมดซะจะดีกว่านะครับผม คือในตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะแต่งแบบว่า เออ แต่งแบบเพิ่มระยะ damage มาดีกว่าไหมหรืออะไรอย่างงี้ แต่ผมมองว่าปืนนี้มันแย่อยู่แล้วอะถ้าเราแต่งให้มันซูมแบบเพิ่มระยะ damage ก็จริงแต่มันจะซูมช้าเนี่ย เพราะฉะนั้นมันอาจจะแบบว่ากาก กากลงไปมากกว่านี้นะครับทุกคน โอเค อื้อฮือฝันแม่งเลย ก็เดี๋ยวผมขอเล่าตอนที่ผมเอาไปเล่นใน rank นะครับ ก็ผมเล่นใน Search Destroy แล้วก็เล่นใน Hard Point ด้วยนะใน rank สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือใน Hard Point เนี่ยพอโอเค พอได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันยังได้เอ่อสังหารคนเนี่ย มันยังได้ยึดจุด มันยังได้แบบแคมป์อะไรกันไปบ้างนะ แต่ใน Search Destroy เนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ได้จริงทุกคน ทั้ง snipe ทั้งพวก บี พี ห้าสิบ Type สิบเก้า หรือแม้กระทั่งกาลัวทุกคนมันแบบว่าสู้ไม่ได้เลย นะครับผม มันยากที่จะสู้นะครับ ถ้าแบบเราไม่ยิงแบบโดนจังๆนัดแบบโดนทุกเม็ดอะไรเงี้ย มันก็สู้ไม่ได้ทุกคน ต่อให้เราจะโดนทุกเม็ดเนี่ย สมมุติว่าเราเจอกับ บี พี ใช่ไหมครับทุกคน เรายิงเขาไปเนี่ยโดนทุกเม็ด แล้วเขาก็ยิงโดนทุกเม็ดนะครับ นั่นหมายความว่าเขาชนะนะ เพราะเนื่องจากว่า บี พี เนี่ยแรงกว่า แล้วก็ลั่นไวกว่าด้วยนะครับ ก็คือปืนนี้เนี่ยเอาไปสู้ใครเขาไม่ได้เลย แม้แต่กระทั่งโอเดนเนี่ย โอเดนเนี่ยลั่นช้ากว่านะทุกคน แต่โอเดนแรงกว่าเนี่ย โอเดนก็ชนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเจ้า เอ็ม โฟร์ เนี่ยสู้ใครไม่ได้เลย อืมทะลุกำแพง แต่อย่างที่บอกครับ นี่มันแค่ เอ็ม พี นะ เดี๋ยวตาที่สองเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปเล่น Battle Royale ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับ เฮ้ย ได้นิวเคลียร์พอดี เมื่อกี้ตายไปด้วยนะฮะ แต่ก็ได้นิวเคลียร์พอดีเป๊ะ
Hardpoint is ours. Hardpoint contested. Hardpoint identified.
โอเคครับ
Hardpoint locked down.
แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามือใหม่เนี่ยสามารถที่จะเล่นได้นะครับผม มัน คือมือใหม่เนี่ย อาจจะเข้าใจว่าเออเอาปืนที่แบบว่านิ่งๆไปเลย คือผมก็แนะนำว่าให้ฝึกจากปืน เอ็ม โฟร์ ไปก่อนละกัน นะครับ แล้วก็ advance ขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ แต่ว่าเรื่องของลง rank เนี่ยผมก็ไม่แนะนำเลยจริงๆนะครับ ปืนนี้มันกากมากนะฮะ แต่ถ้ายิงแม่นก็ได้อยู่นะครับ แต่ก็แล้วแต่คนมองนะครับ บางคนนี่อาจจะเป็น main M โฟร์ ก็ได้นะครับ อาจจะเล่นเก่งในของเขาอะเนาะ อาจจะแบบว่า เออ เล่นมานานแล้ว เล่นจนขึ้นแบบว่าติด top อะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะแบบ เออ มันก็โหดได้ใช้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยก็คือกากนะครับทุกคน ถ้าให้จัดอันดับนะครับ ปืน M โฟร์ น่าจะเป็นปืนที่กากที่สุดใน เอ อาร์ นะครับ สำหรับผมนะ ถ้าเอาไปลง rank เนี่ยไม่โอนะครับผม ฟืบฟืบอืมมาคุยเรื่องของ skin นี้กันบ้างดีกว่านะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ผมเจ็บคอ <coughs> โอเค ขออภัยฮะ คือ skin นี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวยนะครับผม เป็นรูปแบบของกีตาร์นะครับทุกคน ก็มีพวกทรงพวกสายอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยค่อนข้างที่จะหนวกหูกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ อ่า เอฟเฟกต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นไฟพุ่งขึ้นมาแล้วก็มีเสียงของกีตาร์เบสนะครับ ปึ๊บ โอเค ก็ใส่ perk นกเขียวมาด้วยนะครับ เดี๋ยวกระสุนหมด ปึ๊บ อื้อหือ อืม จ้วงแทง สไตล์วิชากระบี่กระบองอะเมื่อกี้ เสียงผมหายว่ะทุกคน ช่วงนี้เจ็บคอนะฮะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับทุกคนรักษาตัวด้วยนะ <laughs> จึ๊บ อื้อหือ ถ้าผมเอาปืนนี้ไปเล่นใน rank เนี่ย บอกเลยว่าท่านผู้ชมไม่มีวันได้ดูผม เอ็ม วี พี แน่นอน ผมเล่นไม่ได้เลยนะครับ สำหรับเจ้า เอ็ม โฟร์ ใน rank เนี่ยอืม โอเค ดูดิ ตายโคตรยากทุกคนกว่าจะตาย คืออาจจะเป็นเพราะว่าผมนะยิงไม่โดนด้วยนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ยิงโดนทุกเม็ดถูกต้องไหม เออ มันก็เป็นข้อเสียของผมด้วยนะครับผม ยิ่งยิงไม่โดนเนี่ย ยิ่งแบบห่วยเลยนะครับทุกคน ทั้งเราห่วยด้วย แล้วก็ปืนห่วยด้วย เอามาคู่กันนี่ดับเบิลห่วย
It's too close. Fight harder. Hardpoint contested. Hostiles have the hardpoint. Capture the objective. Friendly Shock R C is coming.
ถ้าในอนาคตเนี่ยเกิดการ buff เอ็ม โฟร์ ขึ้นมานะครับทุกคนอาจจะติด meta ก็เป็นได้นะครับ เหมือนกรณีกับเอ่อ เอ็ม สิบหก นะครับ แต่ก่อนเนี่ย เอ็ม สิบหก เนี่ยถือว่าดีนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีเวอร์ขนาดนั้นนะครับ เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นปืนสาย burst ใช่ไหม แต่การมาถึงของเจ้า perk เนี่ยทำให้แบบว่ายิง auto ได้เนี่ย เอ็ม สิบหก ก็ กลับมาเด่นมาดังอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาแบบมีคนเล่นมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมก็หวังนะครับว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะ buff เอ็ม โฟร์ นะครับทุกคนแบบว่ามี perk หรือว่ามีของแต่งที่จะทำให้แบบเพิ่มการลั่นของกระสุนเนี่ยน่าจะดีเลยนะครับ โอ้อย่างที่บอกไปนะครับว่าเจ้าปืนนี้เนี่ยมันนิ่งอยู่แล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามีของแต่งแบบว่าเพิ่มอัตราลั่นกระสุนเนี่ยให้มันเร็วมากยิ่งขึ้นเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรจะเฟี้ยวนะ ถึงแม้ว่าจะยิงห้านัดตายเนี่ย แต่ผมว่าเฟี้ยวอยู่นะ ถ้าสมมุติว่าอัตราการลั่นของมันเนี่ยไวมากยิ่งขึ้นนะครับ ยอมดีดก็ได้อะยอมแบบว่าไม่นิ่งเหมือนแต่ก่อนก็ได้ แต่อาจจะแบบเร็วมากยิ่งขึ้นเนี่ยยอมนะครับกูยอมเลย เผลอๆติด meta ด้วยถ้า buff แบบนั้นนะฮะว่าผมยึดจุดไปเลยดีกว่านะครับทุกคนขี้เกียจเล่นละ <laughs> อยากเล่นใน วี อาร์ แล้วทุกคน โอเค ก็จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบต่อหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับทุกคน ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใน MP เนาะ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ บี อาร์ นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับว่า เอ็ม โฟร์ ใน บี อาร์ เนี่ยมันจะโหดสักแค่ไหนทุกคน บอกไว้เลยนะครับว่าใน บี อาร์ เนี่ย เอ็ม โฟร์ นี่ถือว่าเป็นปืนกระบอกหนึ่งนะครับที่ตึงแบบสุดๆเลยนั่นเองนะครับผม ก็ไปรับชมกันเลยครับ ก่อนจะไปรับชม gameplay การเล่นของผมนะครับผม ผมก็ต้องฝากช่อง TikTok ช่องหนึ่งเอาไว้ในอ้อมแขนอ้อมอกอ้อมใจอ้อมอะไรก็ว่ากันไปนะครับทุกคนสำหรับช่องที่มีชื่อว่า Vias เจิดนั่นเองนะครับทุกคนฝากไปกดใจกดติดตามกันด้วยละกันนะครับผมช่องนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับคอนเทนต์เกม Call of Duty Mobile นะครับทุกคนนะก็อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับอืม
ที่เดิมเป็นละกัน
ถ่ายหลาย take จัดอะบอกเลยว่าเล่น บี อาร์ ไม่เป็นนะครับก่อนนี้น่าจะเป็น take สามแล้วนะเป้าหมายอย่างที่หนึ่งของเรานะครับตามหา เอ็ม โฟร์ ตามพื้น <laughs> บอกเลยอันนี้คือเป้าหมายตอนนี้เราได้ปืนกิโลกับ เอ็กซ์ พี อาร์ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับก็คือที่หนึ่งนะครับซึ่งเล่นไปหลายตาแล้วนะ <laughs> พึบเรียบร้อยไปก่อนหนึ่งตัวด้วยกิโลเฮ้ยยิงติดโอเคไปแล้วหนึ่งคิว ข้างหน้ามาทุกคน อันนี้บอทนะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคเฮ้ยไม่ใช่บอท นึกว่าบอท ชื่อแล้วไม่ใช่ละ วิธีการดูบอทง่ายๆนะครับทุกคนก็คือชื่อเขาจะเป็นแบบว่าเป็นชื่อภาษาไทยชื่อจีนหรือแม้กระทั่งชื่ออังกฤษก็มีนะครับแต่มันค่อนข้างที่จะแปลกๆเล็กน้อย นะครับถ้าแบบว่าชื่อไหนที่จงใจเนี่ยอ่ะอันเนี้ยคน ชื่อแปลกๆที่เป็นแบบว่าไม่ใช่อักษรทั่วไปอะนะครับ จะเป็นคนส่วนที่เอ่อส่วนบอทเนี่ยถ้าดูชื่อไม่ออกนะครับก็ดูจากการเดินของเขานะครับ เขาจะแบบว่าเดิน ยังไงอะอธิบายไม่ถูกนะครับอุ้ยเจอแล้ว
มีข้างหน้าในตึกนะพี่
M4 อืม ไม่ใช่ skin ที่เราต้องการแต่ไม่เป็นไร เล่น skin นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนก็วิธีการสังเกตบอทเนี่ยอันนี้บอทนะครับ สังเกตง่ายๆคือตัวละครหนึ่งนะฮะการเดินการ move อะไรพวกนี้อันนี้คือสองนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือชื่อของเขา นะครับชื่อของเขาก็จะแปลกๆนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็พฤติกรรมของบอทเนี่ยก็จะแบบ แปลกๆหน่อยอย่างเช่นแบบ มันพยายามที่จะยิงเรานะแต่มันยิงอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้ นะครับอันนั้นบอทก็คือแบบเหมือนยิงอากาศอะยิงมั่วอะไรประมาณนี้นะฮะ กดผิด โอเคตอนนี้เรายังไม่เจอเอ็มโฟร์
ในตึกสองตัว
ที่เราต้องการ นะครับเราเจอ M โฟร์ แล้วนะครับแต่เรายังไม่เจอ M โฟร์ ลวดลายที่เราต้องการ นะครับ ดูดิ M โฟร์ ใน บี อาร์ อย่างดีทุกคนระยะไกลนี่สุดยอดนะฮะอันนี้ no scope สุดจัด ยอดจริง
Skill chip ready for upgrade.
มีแววว่าจะต้องไปเอาใน AirDrop ซะแล้วมันหายากอะ M โฟร์ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมดวงซวยก็ไม่รู้ จุ๊บจุ๊บไม่โดน
อยู่ตึกมีหนึ่ง
อย่างแรงอันนี้บอท โอเค ดูเหมือนว่าข้างหน้าเรายิงกันบานเลยทุกคน อุ้ย โห <laughs> สะพ้ายเลยกู เต็มหน้าเลย หนีก่อนแล้วกัน ตั้งหลักไม่ใช่ไม่ได้ว่าหนีตั้งหลักครับ ข้างบนนะฮะ ยิงไม่โดนมุมเราได้เปรียบเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มุมเราได้เปรียบมุมเราเสียเปรียบ
ไปแล้วไปแล้ว อยู่บนหนึ่งตัว
แหมถ้ามุมนี้ได้เปรียบก็บ้าละ ยิงยิงยิงไม่โดนกูจะตาย ก็หมด
พี่โหลดพี่โหลดผมเอาให้
ปั๊มเกาะก่อนครับ ชึบชึบ อืม สวยครับ
นู้นอ่ะตัวหนึ่ง
เกาะเพียบเลย อุ้ย เอ็ม โฟร์
มาร์คตรงไหนวะเนี่ย
ใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> ไม่เป็นไร ได้อยู่
ล่าง
ดูเหมือนว่าข้างล่างจะมีทุกคน ชึบจะเอ๋ ขนาด เอ็ม โฟร์ ธรรมดาปกติปกตินี่คือยังยังโหดนะครับ
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
เราไปเอา AirDrop นะครับ
เนี่ยเราไปตกเมืองบนนะพี่เอ็ดไปไหม
เพราะว่าใน AirDrop เนี่ยมีปืนที่เราแต่งเอาไว้นะครับทุกคน
ไปเอาเอ็มสี่ด้วย
ของแต่งของ บี อาร์ ผมขออนุญาตไม่บอกแล้วกัน นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่ง บี อาร์ อะไรมากมายนะครับ ถ้าแนะนำเทคนิคการแต่งปืนไปแล้วแบบว่า
พี่ตัวหนึ่งอะพี่
อาจจะไม่ดีได้นะครับผม
ข้างล่าง
โอเค ข้างล่างมาปึ๊บ ไปโดน เรียบร้อย โอเค ไปเอา AirDrop กันต่อ ผมชอบเล่นอยู่สอง skill นะใน บี อาร์ เนี่ย ก็เป็นดาบอันนี้แหละ แล้วก็นินจา นะครับ เอาไว้หนีศัตรูหรือว่าเอาไว้แบบเคลื่อนที่ได้แบบไกลๆนะครับ
แต่ในเมืองจะมีนะ
ได้แบบรวดเร็วเลย อันนี้ถูกใจวัยรุ่น อุ๊ย ข้างหน้ามา อืม อันนี้บอทนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ เพราะว่าบอทเนี่ยจะมี เออ อันนี้ผมลืมบอกไปนะครับว่าลักษณะของบท เอ้ย ของบทอะไรอะ ของบอทอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาใส่กระเป๋า นะครับผม เกือบทุกตัวเลยนะครับ เขาก็จะใส่กระเป๋านะฮะ ก็คือคนส่วนใหญ่ปกติเขาไม่ได้ใส่กระเป๋ากันหรอกนะครับ เพราะว่ามันใหญ่นะครับผมเดี๋ยวถูกมองได้ง่าย
ชิดตัวหนึ่ง
นะครับ
ผมว่าให้
ตอนนี้เราก็ได้ปืนแล้วนะครับผม ข้างหน้ากันด้วย น่าจะข้างบนนะครับ
บนชั้นสอง
ชึบ จะเอ ชึบ จะเอ ปึ๊บ เรียบร้อย
ด้วย
แต่บางทีไอ้เรื่องชื่อเนี่ย บอทกับคนเนี่ย ผมก็แยกกันไม่ออกหรอกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย บอทชื่อของเขาก็จะแบบใกล้เคียงกันมากยิ่งขึ้นนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ
เนี่ยจะต้องไปลูกสีเขียวต่อนะพี่อิดไปเอากระสุนเพิ่ม พี่อิดข้างหน้ามี
อืม ดูเหมือนจะมีคนยิงกันตรงนู้น
ข้างล่างผมก็มีตัวหนึ่ง เอาข้างล่างก่อนไป ในบ้านในบ้านในบ้าน
The airdrop is
The airdrop is coming.
อุ้ยข้างนอกทุกคนจะเอ๋ เจ็บหนัก อืม ตุย ขอรัดหน่อยละกันตุย แล้วก็ตุย โอเค
มีข้างล่างอีกตัวนึงนะครับ คิดเอาละ
แล้วก็บอทเนี่ยสังเกตง่ายๆอีกครั้งหนึ่ง
ในบ้านพี่
<laughs> ผมพูดบอททำไมเนี่ย ก็เป็นความรู้ใหม่แล้วกันนะครับ ส่วนสำหรับ
ตรงนี้ตรงนี้
คนมือใหม่อะไรเงี้ย
ตรงนี้
เขาอาจจะแบบว่า ไม่รู้นะครับผม ก็คือบอทเนี่ยเขาจะชอบยิงมั่ว แล้วก็ชอบยิงกันเอง แล้วแบบว่าเวลายิงล้มเนี่ยเขาจะยิงไม่ค่อยโดนนะครับ
ไปไหนแล้ววะ
อ่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของของบอทนะอันนี้คลิปอะไรเนี่ย กูมารีวิว M โฟร์ ใช่ไหมเนี่ยโอเค
อยู่ฝั่งนี้มันไปไหนแล้วนี่
นึกว่าคลิปรีวิวบอท
ลงมาข้างล่างแล้วมั้ง
The safe zone, The safe zone is collapsing.
มันหายไปไหนวะ
โอเค เดี๋ยวผมเข้าวงก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้วงเริ่มบีบแล้วนะครับ
ช่างมันเตอะไป กลับไปกันเตอะ
Down to the last, Down to the last five teams.
ทำไมกูไม่โหนสลิงวะ
มีอยู่ข้างล่างหนึ่ง
ข้างล่างมาทุกคน ตึ๊บเรียบร้อย
ในปั๊มหนึ่ง
ในด่านนี้นะครับ เราสามารถที่จะตายแล้วก็โดดได้เลยหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็เวลามันถึงเวลาสมควรหรือว่าเวลาที่แบบเวลาสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนมานะครับ
บนเขาหนึ่งเออบนเขาสองเลย
ว่าไม่สามารถที่จะเกิดใหม่ได้แล้วนั่นเองนะครับผม อย่างนิ่ง อื้อหือ คือข้อดีของ M โฟร์ ใน บี อาร์ นี่คือแบบมันนิ่งนะ
ข้างหน้าพี่อีกหนึ่ง
นิ่งมากทุกคน
ด้วย
นิ่งจนแบบสามารถที่จะยิง เอ่อ ยิงระยะไกลได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็เวลา no scope เนี่ย very good อืม นี่ no scope เป็นไง
ด้วย
อย่างเฟี้ยวทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวไปหาให้
เหลือคนสุดท้าย อืม อืม สวยงาม นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ M โฟร์ ใน MP แล้วก็ใน บี อาร์ นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เชี่ย
ไปแล้ว บ๊ายบาย